เดี๋ยวขาดหอมอยู่เดี๋ยวใส่หอมทีหลัง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ลาบเป็ดนี่ห้าสิบ หาเลาะ หาเลาะของกินนะ นอนหางัว หางัวใหญ่ ปลาสด โอ้แม่นหยังแน่นี่ ลาบไก่ลาบหมูลาบเป็ด มีอะไรบ้างพ่อค้าลาบหยังนี่ อันนี้ไก่บ่นี่
อันนี้ไก่ครับไก่
อันนี้ไก่
อันนี้หมู
อันนี้
แล้วก็อันนี้เป็ด
เออเอาเอาเป็ดขายจั่งใดบ่นี่
เป็ดผมขาย
ลาบไก่สี่สิบหมูสี่สิบ
ห้าสิบ ไก่ครับไก่กับหมูสี่สิบเป็ดห้าสิบ
เอาเอาเอาเป็ดห้าสิบ ลาบเป็ด มีเลือดบ่นี่ มีบ่
เลือดแบบนี้ครับ
<laughs> เลือดบ่มีเลือดบ่ใส่ เอาชุดหนึ่งพ่อค้า
สุก
ฮะ ลาบเป็ดก็แซ่บบ่ขนาดลาบเป็ด ต้องอุ่นใหม่ตลอดบ่ไอ้ช่าง
ต้องรวนรวนนิดหน่อยเพราะรวนมาก่อนแล้ว
อ๋อ
รวนเพิ่ม อากาศมันเย็น
ลาบเป็ดนี่เฮ็ดสูตรเหนือได้บ่
สุดเนี่ยก็ได้
เติมพริกลาบเหนือน่ะบ่
ใช่ รอเย็นแป๊บ
ไหล
มันเย็นๆแป๊บ
ใบมะกรูด มันได้หอม หอมหัวแดง
หอมแดง ใส่มะนาวให้
มะนาว ถ้าลาบแบบนี้ต้องกินส้มมันบ่
เปรี้ยว
กินเปรี้ยวถ้าเป็นอ่ำนี่จั่งขม
น้ำปลาแดกนิดๆจะได้นัว
อันนี้ปลาแดก สูตรนี้ต้องใส่ปลาแดกปลาร้าเนาะ
ๆใช่ใช่เป็นนัว
ค่อยนัว พริกผง พริกผงใหม่ๆ คั่วเองตำเอง
ใช่
ข้าวคั่ววัน นี่แหละ ผงนัว ช่วงนี้บ่มีฝนก็ขายง่ายดอก ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆ โอ้ยรสชาติจัดจ้าน คนมา ป้าคือได้หลายได้ห้าสิบบาทนะ
พิเศษพิเศษ
พิเศษ สิได้กำไรบ่ล่ะพ่อค้าเนี่ย แซ่บ ชิม เป็นจั่งใด ลาบเป็ดแซ่บๆลาบเป็ดริมทางครับผม แป้ง เป็นหอม อืม ก็ได้ แซ่บแซ่บแซ่บ มีหยังอีกสะระแหน่โอ้ครบสูตรเลย
จากนั้นจากนั้นในทีหลัง
สะระแหน่ทีหลัง
จิ้มคำใหญ่แล้วสีมันจะหมด
เอาอันนั้นหน่อยไหมเอาไอ้ที่ที่เหมือนเขาไอ้ใส่ใส่ในถุงอ่ะ เหมือนเหมือนเป็นกลวยนะไหม เห็นเขาทำน่ะ
อันไหน
เอาเป็นกลวยเหมือนเป็นเอามาสวมลงในถุงแล้วแล้วก็เอานี้เทลงน่ะ
อ๋อ ยอดเราจะซื้ออยู่
เออ นั่นน่ะ
เราขายพวกข้าวเปียกพวกนี้ง่ายเลย
เออ ตอนเช้าไปขายเช้า เช้าไปไหมบัดนี้
ไป
เย็นก็มานี่
ใช่
โอ้ขยันเลยพ่อค้า อุดหนุนพ่อค้า ลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่ คนใหม่ๆเลยบ่ได้เฮ็ดไว้ค้างคืนเด้นี่ ซื้ออยู่นี่คนอยู่นี่เลย
ต้องคั่วพริกแห้งนะ
นะ
แต่ว่าข้างหลังต้องคั่วพริกแห้ง
มันต้องมีพริกแห้งด้วยทอดพริกแห้งด้วย
พริกแห้งทอดใช่ ทอดไป ขนุนใบมะกรูด
อืม เรียบร้อย โอ้มีผักด้วยผักอย่างเยอะผักมีอย่างเนี้ยเนี่ยโชว์ผักด้วย
กระเดา ยอดมะตูมผักกาดขาวกะหล่ำ
ผักกระเดา กระเดายอดมะตูม แต่แนวแซ่บๆเนี่ย อ่า เอาจ่ายตังค์พ่อค้าบัด
ไปแล้วครับ
ห้าสิบบาท อย่างเยอะเลยห้าสิบบาทพี่น้อง ลาบเป็ดแซ่บๆเลยพี่น้องอยู่บ้านบ่อน้ำอุดรนี่แหละบ้านบ่อน้ำอุดรขายริมทางกี่โมงถึงกี่โมงพ่อค้าเนี่ย
ช่วง สี่โมงครึ่งถึงประมาณ ไม่เกินสองทุ่มครับประมาณสองทุ่ม
สี่โมงครึ่งถึงสองทุ่มผู้ใดมาหลังสองทุ่มอดเด้อพี่น้องเด้อ หลังสองทุ่มครึ่งนี่อดต้องมา ช่วงนี้ละห้าโมงพอดีแม่นบ่
ครับห้าโมงพอดี
ห้าโมงหกโมงเลยพอดี ใกล้หมดแล้วเอามันหมานเฮงๆพ่อค้า
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับไปแล้วพี่น้องได้ ได้นักกินเราไปแล้ว ขายอยู่นานี่แหละนายังก็
หน้าตลาดบ้านบ่อน้ำ
หน้าตลาดบ้านบ่อน้ำ